สวัสดีครับ มาพบกับเชฟแดง in USA อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีความอร่อยมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ เมนูวันนี้นะครับก็จะเป็นผัดกระเพราหมูสับนะครับทำง่ายๆใครทำก็อร่อยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เผ็ดร้อนหอมแรงกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ แต่ลองมาทำผัดกระเพราหมูสับตามแบบฉบับของเชฟแดงดูบ้างนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ ตามกันมาเลยครับ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนนะครับ เราก็จะมีหมูสับนะครับ หมูสับนี้ก็จะเป็นส่วนเนื้อสะโพกหรือว่าสันคอหมูก็ได้นะครับ สับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีพริกใหญ่ หน่อไม้ ถั่วฝักยาวครับ ใบกระเพราครับ และในส่วนของพริกแกงของเรานะครับ เราก็จะมีกระเทียม พริกแห้ง พริกแดงจินดา แล้วก็พริกไทยดำครับ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำปลา ผงปรุงรสหมู แล้วก็น้ำตาลทรายครับ พริกแห้ง 5 เม็ดนะครับ เราก็เอาลงไปโขลกเลยนะครับ เราจะมาทำในส่วนของพริกที่เราจะผัดกะเพราของเรานะครับ พริกไทยดำปลายช้อนชาครับ กระเทียม 10 กลีบ พริกแดงจินดา 10 เม็ดครับ นำลงไปโขลกหยาบๆนะครับ กลับมาได้แล้วเราก็ตักพักไว้นะครับ เรามาเริ่มลงมือผัดกันเลยนะครับ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วใส่พริกกระเทียมพริกไทยนะครับ ที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ลงไปผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็จะใช้เป็นไฟกลางๆก็พอนะครับ ผัดให้ทุกอย่างหอมดีนะครับ แล้วเราก็จะนำหมูสับของเราเนี่ยลงไปผัดเลยครับ ในส่วนของหมูสับเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณ 400 กรัมนะครับ จะได้ 1 จานพอดีนะครับ เราก็จะผัดหมูสับกับพริกแกงของเราเนี่ยให้เข้ากันดีก่อนนะครับ ช่วงจังหวะนี้เราก็ใช้เป็นไฟแรงได้นะครับทุกคน ในส่วนของเนื้อหมูนะครับ เราก็ใช้เป็นส่วนเนื้อสันคอหรือว่าเนื้อสะโพกก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีมันแทรกนะครับ เมื่อเราเอามาผัดแล้วเนี่ยเนื้อสัมผัสเนี่ยมันจะไม่แข็งกระด้างนะครับ ทานแล้วจะนุ่มๆอร่อยนะครับ ช่วงนี้เราก็จะตีหมูเนี่ยให้แตกตัวดีนะครับ แล้วเมื่อหมูเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราเริ่มสุกสักประมาณ 50% นะครับ เราก็จะมาใส่ในส่วนของ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้แล้วก็พริกใหญ่แล้วก็ ถั่วฝักยาวลงไปนะครับ อันนี้เราก็จะใช้อย่างละ 30 กรัมนะครับ เราจะใส่ไม่มากนะครับ ใส่พอ แค่ลายๆนะครับ แล้วก็เวลาเราทานเนี่ยเราก็จะได้เนื้อสัมผัสที่ ไม่เลี่ยนนะครับ จะ อร่อยนะครับ ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในส่วนของหน่อไม้แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ ก็จะมีซอสหอยนางรมนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสหมู ครึ่งช้อนชานะครับ แล้วเราจะตัดรสด้วยน้ำตาลทรายเนี่ย ครึ่งช้อนชานะครับ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะครับ สำหรับอัตราส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเชฟแดงจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ เราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะครับ เริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะครับ กลิ่นเริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราจะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้สีสันดูน่าทานขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่ด้วยใบกระเพรา 1 ถ้วยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นอาหารเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดกระเพราหมูสับของเรานะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ หอมน่าทานมากนะครับ ได้ไข่ดาวสักฟองหนึ่งนะครับ พริกน้ำปลาสักถ้วยนะครับ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆสัก1จาน รับรองว่าเจริญอาหารแน่นอนครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ ที่เชฟแดงนำมาฝากนะครับ ก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ